สวัสดีสวัสดีครับ วันนี้มางานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับ งานสัปดาห์แห่งหนังสือแห่งชาติครั้งนี้ครั้งที่ 27 นะครับ จัดวันที่ 12 ตุลาคมถึงวันที่ 23 ตุลาคม 2565 นะครับผมจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ ซึ่งการมาวันนี้เนี่ยก็ มาในวันอาทิตย์นะครับ มาเดินดูว่าเป็นยังไงบ้าง คน เยอะมากนะครับสำหรับวันนี้ที่เข้ามาชมในงานนะครับ ก็เข้ามาดูข้างในนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น บริษัทห้างร้านหนังสือนะครับ มีชื่อเสียงแล้วก็เป็น สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกนิตยสารหรือว่าหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊ก หลายๆอย่างนะครับ มาดูกันครับ เป็นกลุ่มคนที่มาดูก็ส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อหนังสือกันนะครับ ก็แล้วแต่ ใครจะชอบแบบไหนนะครับ ในส่วนตัวก็ จะเดินดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ซื้อหนังสืออะไรประเภทไหนกันบ้างนะ อันนี้บูธอสทนะครับ เป็นนิตยสารเก่าแก่รายเดือนนะครับ ตรงนี้ก็คือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ก็ผ่านมาเมื่อสักครู่เห็นแวบๆนะครับ เดินต่อครับ มาดูเรื่อยๆกันครับ มาดูบูธนี้ก็เป็นบูธ ของเครือ The Nation นะครับ ตรงนี้คือตัวแอดเองเนี่ยก็เคยมาทำงานเคยมาอยู่บูธตรงนี้ นานมากแล้วนะครับ คือเริ่มตั้งแต่นู่นเลยแหละ ตั้งแต่จัดที่ กระทรวงศึกษาธิการ โอเคครับ ก็ผ่านมานะครับ ก็ แวะดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็มาจัดมาขายหนังสือมาขาย พวกพ็อกเก็ตบุ๊กหลายๆอย่างนะครับ มีทำสมาชิกด้วยนะครับต่ออายุแล้วก็ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ครับ ตรงนี้ ครับเดินมาเรื่อยๆนะครับ ดูกันไป ตรงนี้ก็ จะมีบูธต่างๆนะครับ ลิฟต์นะครับ ตรงนี้เป็น magazine นะครับ ตรงนี้ คือถ้าจะให้ ดูทุกบูธเนี่ยมันก็คงจะเสียเวลานะครับ ก็จะดูเป็นภาพรวมกันแล้วกันนะครับว่า ภาพรวมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็ในการเดินชมงานครั้งนี้ก็ไม่ได้ไปทุกบูธนะครับ เพราะว่าแต่ละซอยแต่ละบูธนี่มันคนก็จะเยอะการเดินทางเนี่ย เบียดเสียดกันนะครับ เสียเวลาในการ ดูนะครับ เราก็จะดูเฉพาะในส่วนที่เราเดินทางผ่านแล้วก็เราสนใจแล้วก็ ซื้อตรงนั้นเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ยัง ขอเดินดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นหนังสือนะครับ ไว้ โลตัสนะครับ ก็คือพวกหนังสือภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ไม่มีภาษาไทย ผ่านมาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ เดินตรงมาก็จะเป็น ซอย ท้ายๆนะครับ ซึ่งซอยนี้เป็นซอย ที่มีบูธ เยอะเหมือนกันนะครับ บูธนี้ก็แน่นไปหมดเลย สำนักพิมพ์ต่างๆก็เอา สินค้าหรือว่าของหนังสือพิมพ์ ต่างๆเนี่ย หนังสือพิมพ์ หนังสือ เรียนก็มีนะครับ หนังสือแมกกาซีน หนังสือ การ์ตูนพวกนี้ก็มี นี่เป็นร้านนายอินนะครับ ตรงนี้ก็เปิดบูธใหญ่เหมือนกันนะครับ ร้านนี้ หนังสือเขาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นที่สนใจของคนเหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ใครชอบไหน แต่ส่วนใหญ่เขาก็ลดกันทั้งนั้นนะครับ หนังสือที่มาจำหน่าย ในงานหนังสือแห่งชาตินะครับ ครับ เดินมาเรื่อยๆครับ ช่วงนี้คนก็จะแน่นนะฮะ เดินก็ค่อนข้างจะลำบากเบียดเสียดกันหน่อย สังเกตนะครับ เคยพูด เกริ่นไปเมื่อ คลิปก่อนนั้นนะครับ พูดถึงว่า คนที่มาดูงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเนี่ยเหมือนว่าจะอายุจะ ยังเป็นกลุ่มนักศึกษาแล้วก็เป็นกลุ่ม วัยกลางๆนะครับ วัยกลางคนไม่ค่อยมี กลุ่มสวเท่าไหร่นะครับ สำหรับช่วงหลังๆ หรือว่าอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับ ว่าเป็นยุคของกลุ่มนี้นะครับ ตัวเอ็ดเองก็อาจจะเลย กลุ่มตรงนี้มาก็เลยไม่เข้าใจ ว่ากลุ่ม ที่มีสองอายุเริ่มขึ้น 50 40 50 พวกนี้ ก็จะน้อยกว่านะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะเป็นกลุ่มวัยทำงาน กลุ่มนักธุรกิจ กลุ่ม เจ้าของบริษัทห้างร้านเขาก็จะมาเดินดูกันนะครับจะเยอะ แต่จนช่วงนี้เหมือนว่าจะเป็นกลุ่ม วัยทำงานนักศึกษาพวกนี้ก็จะมาเยอะกว่านะครับ แต่ในส่วนของกลุ่มนั้นก็มีประปรายนะครับ สำหรับ ท่านที่เข้ามาดูนะครับ
พกปืนได้ไหม
ครับดูกันต่อครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่บูธเกี่ยวกับพวก
ร้านใหญ่มันอยู่ฝั่งนี้ไม่น่าละคนถึงแน่นกันแล้ว
magazine นะครับนี่ magazine หรือว่านิตยสาร ก็ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ การ์ตูน อยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนี่ก็รู้สึกว่าเป็นที่สนใจนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยที่มาชมกันหรือว่ามาจับจ่าย หาซื้อหนังสือในส่วนใหญ่ก็จะ คนเนี่ยชอบอ่านในสไตล์ของใครของมันนะครับตรงนี้ จะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าใน แถวที่กำลังเดินอยู่เนี่ยก็คือซอย ที่มีร้านหนังสือ ใหญ่ๆนะครับมาตั้งเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้คนหนาแน่นกันมากกว่าที่ บางซอยนะครับ ไม่ไหวเยอะเกิน
ไปไหนต่อ
นี่แหละครับก็คือ คนเข้ามาชมกัน อย่าง เยอะนะครับคือจริงๆเนี่ย ถ้าจะบอกว่าคนไม่อ่านหนังสือเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าคนเข้ามาเนี่ยเขาก็ มาดูหนังสือมาซื้อหนังสือนะครับผมไม่มาเดิน แก้ ร้อนหรือว่ามาเดินช้อปปิ้งนะครับ มาเดินซื้อหาซื้อหนังสือนะครับที่แนวตัวเองอยาก ได้นะครับ ครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับคนก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ เยอะกันจนเดินแทบจะ ไหลเลยนะช่วงนี้นะครับเพราะว่า เหมือนที่ว่านั่นแหละ คือในช่องหรือว่าในซอยบูธตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นร้านหนังสือที่ ค่อนข้างจะ มีชื่อเสียงแล้วก็ ร้านหนังสือที่ มีสิ่งพิมพ์เยอะ คนก็ มากันเดินกันเยอะนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับไม่ได้เอ่ยชื่อว่า ร้านอะไรบ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการโฆษณา ให้เขานะครับก็คือ อ่านไป มองก็ให้อ่านกันเอาเองนะครับตรงนี้
ที่สุดท้ายนะคะคือจริงๆเราจะมีคอร์สก็เป็นคอร์ส nursing
อันนี้ก็จะถึงช่วงท้ายๆนะครับ
แต่จะเป็นแบบเต็
ก็จะเป็นเวที
มรูปแบบ
เสวนานะครับ
7 วันเลยค่ะ
ของ บูธ
ชื่อว่าคอร์สชื่อประเมินปลายากเลยนะคะ
ในงานจัด สัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับครั้งที่
จัดที่เชียงดาววันที่ 7 ถึงวันที่
27 ซึ่ง
14 มกราคมปีหน้า
ทุกปีเขาก็จะมี
รู้ว่าไปยากมากเพราะว่าเวลามันหาเวลากันมายากมากคือตั้ง 7 วันนะคะแต่ก็อยากเชิญชวนค่ะ
เวทีเสวนามา สำหรับมานั่งฟังมีเกร็ดนู่นเกร็ดนี่นะครับ ครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมหากผิดบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เข้าไป ดูรายละเอียดได้นะคะที่เพจ Facebook Page
หวังว่าคงจะ
นูนีนอยนะคะ NUNIDNOI
ติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบตรงงานเวทีเสวนาตรงนี้นะครับ
เป็น ได้ค่ะในเดือนนี้ค่ะ มี offer
โชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับ